ครับ ลูกค้าครับเชิญครับ วันนี้ผมนันทวัฒน์นะครับ พาลูกค้ามาชมนะครับ Ford Ranger นะครับเครื่องยนต์นะครับ V6 3.0 นั่นเองนะครับ ค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,519,000 บาท นะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 190,000 บาท นะครับ ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะไฟเป็น LED Matrix นะครับ ไฟ Matrix นะครับก็มีไฟตัดหมอกมาให้ นะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับมีกล้องรอบคันให้นะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาเลยนะครับ นี่ไฟ Matrix นะครับอันนี้ มันใช้งานเวลาเราขับรถ ช่วงที่ไฟถนนไม่ค่อยมีนะครับเขาจะลดแสงให้เพื่อไม่ให้แยงตานะครับพอผ่านสักไปได้เขาจะเปิดปกติให้นะครับ นี่สิ่งที่ V6 เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ 1 ดูแม็กครับแม็กเขาเท่าไหร่ครับ 255/55 R20 นะครับก็เหมือนกับเอาแม็กของEverest Wildtrak มานะครับ อันนี้เขาจะเน้นนุ่มนะที่เป็นแม็ก20เนี่ยจะเน้นความนุ่มนะครับ ถ้าลูกค้าชอบรถกระบะที่ออกนะครับ เน้นแน่นๆเน้นนุ่มๆนะครับ เน้นออฟโรดนะครับเป็นนะครับแบบพวกลูกรางเนี้ยดีเลยนะครับแต่ถ้าไปเข้าโค้งหนักๆเนี่ยครับหรือว่าเน้นออฟโรดจะไม่ค่อยแนะนำตัวนี้นะครับไปเล่นตัว bi-turbo ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเน้นมาแบบนุ่มๆเนียนๆหนุบๆนะฮะ นี่สายรัก V6 ครับตัวนี้ V6 ครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะมีกล้องรอบคันให้มีไฟสองเท้าให้นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันจุดอับตรงนี้ตรงไฟที่หูช้างนะครับ เราพาชมรอบคันก่อนนะครับบันไดข้างมาพร้อมรถเลยเนาะบันไดข้างนะครับ ไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้าย ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะไฟท้ายเขาครับ มีกล้องหลังมาให้นะครับเซ็นเซอร์4จุดนะครับ4จุดนี้ ไฟเบรกนะครับด้านท้ายนะครับ ส่วนกระบะ นะครับ มีช่วยผ่อนแรงนะครับ ช่วยผ่อนแรงนะครับ เบามากเลยนะครับ liner มา พร้อมกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็มี C shape นะครับไอตัวช่องนะสำหรับไม้ไว้ วางนะครับไอตัวงานช่างเนาะนะครับ อีกอันนึงก็คือกระบะเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมา เวลาทำ สำหรับบรรทุกเนี่ย เราสามารถยกไม้ผลิตนะครับ ปรากฏนี่มันไม่ได้นะมันต้องเอียงนะนี่ไม่ต้องคือเอาของวางไม้ผลิตก็เอารถยกขึ้นได้เลยนะครับนี้ออกแบบมาส่วนไฟตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไฟสำหรับแคมปิ้งเนาะนะครับ เนี่ยมีไฟแบบเล่นไฟบ้านได้นะครับ ช่องไฟตรงนี้นะฮะสำหรับเสียบแคมปิ้งเตาปิกนิกนะครับต่างๆนะครับ อันนี้การลืมอธิบาย อันนี้เขาไม่ได้ใช้เป็นโซ่เนาะ ใช้สลิงนะครับเห็นไหมสะพานทำไมต้องใช้สลิงเพราะว่ามันทนทานนั่นเองนะครับ ครับขึ้นไปนั่งได้ตรงนี้นะครับ เบามาก นะครับนี่ก็ไฟเบรกนะครับ เซ็นเซอร์มา4จุดนะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็กล้องนะครับด้านหลังนะครับ มีตรงนี้ด้วยครับ รถคันนี้เวลาเราถอยเนี่ยมันจะมีตัว safe เราเนาะเวลาเรา แต่ต้องความเร็วไม่เยอะนะประมาณไม่เกิน20โลนะประมาณนี้ เวลาคนเดินตัดหน้าหรือมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเราถอยจากซองเนี่ยมันจะเบรกกระทันหันได้เลยนะเบรกแรงด้วย อันนี้ มีบันไดข้างมาให้ นะครับที่เหยียบ เรียกบันไดข้างเนาะนี้เหยียบขึ้นไปนะครับเวลาหยิบของไม่ถึงนะครับ ดูภายในกันนะครับเป็นเบาะ อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับตรงนี้ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สิ่งที่เปลี่ยนมาก็คือตัวนี้หน้าจอของอันเนี้ย นะครับ 6A เหมือนเดิมแต่ว่าจะมีตัวนี้ Gear Shifter นะครับเกียร์เป็น เทอร์โบลูกเดียวนะครับตรงนี้ ที่เพิ่มมาตัวนี้นะครับ CA นะครับอันนี้ก็2 2 High 4 High 4 H ที่ปกตินะครับไอ้ CA นี่คือมันจะวิ่ง auto นะครับ ปรับตามถนนนะครับล้อก็จะปรับตามสภาพถนน นะครับ อันนี้กล้องรอบคันนะครับมาตามนี้ นะลูกค้าที่ชอบรถ นะครับ Ranger ถ้าตัวนี้จะ V6 เนี่ยจะเน้นนุ่มๆนะครับเน้นออกตัวแบบ เนียนๆนะครับจะไม่กระแทกกระทันมากไปแบบเนียนๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ11ตัวลิตรขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวให้ทางลองทีมงานถ่ายรถรอบคันด้วยนะครับ